สวัสดี เอฟ ซี นะครับมันอันนี้ได้โทรศัพท์คืนมาแล้วนะครับได้มาเมื่อคืนครับวันนี้ อัปเดตหน่อยนิดนึง อยากอัปเดต ฉลองโทรศัพท์ได้โทรศัพท์คืนมามาดูจุลินทรีย์ไอสับปะรดของเราเป็นยังไงบ้าง ดูดิ เนี่ยทุกคนดูดิเนี่ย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 ความเป็นปุ๋ยออกแล้วเนี่ยเห็นปะเห็นไหม อันนี้คลิปนี้ให้ชื่อมาจะมาอธิบายแบบเวลาถ้าจะให้ดูแบบว่าเป็นปุ๋ยมันเป็นยังไงเนี่ยก็จะให้ดูอย่างเงี้ย เห็นขาวๆนี่ไหมเนี่ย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 เป็นฟองๆ ก็คือก็ ที่ทำที่ยีอ่ะที่เอามือขยี้ขยี้ขยี้มือยีอ่ะเออนั่นแหละ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เนี่ย แบบบี้มันบี้ให้สปอร์มันแตกใช่พอมันแตกปุ๊บมันก็จะมาพอเราลงน้ำปุ๊บมันกระจายใช่มันก็จะมาครอบคลุมหมดเลยเออชอบชอบทำผมชอบทำอย่างเงี้ย เวลาทำจุลินทรีย์ พวกเป็นพวกเปลือกผลไม้พวกอะไรพวกเนี้ยชอบทำอย่างเงี้ย สั้นๆในคลิปนี้ไม่ยาวมากครับ นี่มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนิดนึง ยังไม่ครบยังอายุไม่ถึงหรอก เดี๋ยว เอาอะไรคนเดียว ไม่รู้จะเอาอะไรคนแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้หยิบไม้กัน นี่ไม้ได้ไม้แล้ว อัปเดตตอนคืนนะอัปเดตตอนคืน คนคนคนให้เข้ากัน กินสีตาสับปะรด ไม่มีกากน้ำตาลใช้น้ำตาลทรายแดงแล้วก็นมเปรี้ยว กินเหมือนเหล้าเหมือนเบียร์ <laughs> ครบหนึ่งครบหนึ่งเดือนก็ใช้ได้เลย เวลาหมักก่อนผมหมักชอบใช้กากน้ำตาลไม่มีกากน้ำตาล มันเลยสีเป็นอย่างนี้ไม่สวยเท่าไหร่ อยากให้มาดมกลิ่นกลิ่นข้นเหมือนเบียร์มันมันเหล้าเลย นะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ ครับผม ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตให้ดูและถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ